ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการในชื่อถนนไร้ทราย ถนนคอนกรีตที่ใช้หินฝุ่นเหลือทิ้งจากเหมืองหินทดแทนทรายทั้งหมด โดยผู้เสนอโครงการคือห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญรักษาการโยธา โดยนายอภิรักษ์บุญเกื้อ รหัสโครงการ ที หกหก ขีด หนึ่งสอง ขีด สองร้อย ค่ะ ประเทศไทยมีการผลิตและจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และในแต่ละปีรัฐบาลมีการจัดสรรงบประมาณในด้านการคมนาคมสูงถึงประมาณ สามจุดห้า แสนล้านบาท ในส่วนของคอนกรีตผสมเสร็จจะมีส่วนประกอบของปูนซีเมนต์ ทราย และหินปูน จะเห็นได้ว่าสิ่งก่อสร้างบนโลกใช้ทรายไปประมาณ ห้าสิบ พันล้านเมตริกตันต่อปี และมีน้ำหนักเท่ากับเรือไททานิก หนึ่งหมื่น ลำ นอกจากนี้รายงานการรับรู้ของ ยูเนป ในปี สองพันสิบเก้า ที่จะเตือนว่าวิกฤตทรายที่มีความสำคัญถูกละเลยไปแล้ว และปัจจุบันมีความเสี่ยงที่ทรายจะหมดโลกนี้ไปจริงๆ สำหรับในข้อมูลของประเทศไทย พบว่าภาคตะวันออกของประเทศไทย มีการขาดแคลนทรายก่อสร้างเป็นอย่างมาก แต่พบว่ามีโรงโม่หินที่เป็นสัมปทานบัตร อยู่ในจังหวัดสระบุรี ฉะเชิงเทรา และปราจีนบุรี ซึ่งมีการทำเหมืองหิน และมีหินฝุ่นเหลือทิ้งร้อยละ ยี่สิบ ถึงร้อยละ สี่สิบ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญรักษาการโยธา รับเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตแถบภาคตะวันออก โดยประมูลงานจากอปท.ที่มีปัญหาขาดแคลนทราย โดยการใช้หินฝุ่นมาทดแทน ด้วยการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตผสมเสร็จ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ ในรูปแบบของถนนคอนกรีตผสมเสร็จแบบเดิม จะมีส่วนประกอบของปูนซีเมนต์ ทราย และหินคลุก แต่นวัตกรรมของถนนคอนกรีตไร้ทราย ซึ่งเป็นรูปแบบของถนนคอนกรีตผสมเสร็จสมัยใหม่ จะมีการใช้ปูนซีเมนต์ หินฝุ่นแทนทราย และใช้หินคลุก ทรายตันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หินฝุ่นตันละเพียง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สำหรับนวัตกรรมถนนคอนกรีตไร้ทราย ได้รับผลการทดสอบในระดับ ที อาร์ แอล แปด จากทุนวิจัยของบพข.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลนวัตกรรม รางวัล ไอ เทค Gold Medal ในการประกวดในงาน The thirty-fourth International Invention Innovation Technology Exhibition ไอ เทค กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซีย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังอัดของคอนกรีตมีค่าแรงต้านทานอัดมากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร นวัตกรรมระดับอุตสาหกรรม ด้านกระบวนการผลิตคอนกรีตผสมเสร็จสำหรับงานถนนคอนกรีต โดยอาศัยเทคโนโลยีการผลิตคอนกรีตผสมเสร็จที่ใช้หินฝุ่นแทนทราย ร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหินฝุ่นมีความแข็งแรงมากกว่าทราย แต่ต้องการน้ำในปริมาณมาก จึงผสมยากในรถโม้ปูน ทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมขั้นตอนในการผสมสารผสมเพิ่ม สอง ชนิด ได้แก่ น้ำยาหน่วง และน้ำยารดน้ำ ซึ่งเป็นสารผสมเพิ่มทั่วไปในการผสมคอนกรีต แต่จุดสำคัญคือช่วงระยะเวลาของการเติมน้ำยา จะเป็นการเติมแบบดับเบิล ซึ่งทางห้างหุ้นส่วนจำกัด ขอสงวนขั้นตอนไว้เป็นความลับทางการค้า จะเปิดเผยเมื่อขึ้นบัญชีนวัตกรรมเรียบร้อยแล้ว ทำให้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพสมบัติของถนนคอนกรีต ลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้ทราย และเป็นการเพิ่มมูลค่าของหินฝุ่นที่เหลือทิ้งในโรงโม่หินอีกด้วย ข้อเปรียบเทียบของเทคโนโลยีที่ใช้ในปัจจุบัน และเทคโนโลยีที่ใช้ในโครงการ ในด้านต้นทุนการผลิต พบว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในโครงการมีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า ในด้านประสิทธิภาพ พบว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานถนนคอนกรีตของกรมทางหลวง มีค่าความต้านทานแรงอัด สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ในด้านคุณภาพ พบว่ามีความแข็งแรงมากกว่าคอนกรีตปกติประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการใช้หินฝุ่นแทนทราย มีเนื้อคอนกรีตที่ไหลตัวได้ดีขณะทำการเท เนื่องจากผสมหินฝุ่น ซึ่งเป็นหินปูน มีผิวหน้าที่เรียบไม่เกิดการแตกร้าว มีความสวยงามไม่หลุดล่อนที่ผิวหน้าเนื่องจากการขัดสี และเป็นสูตรลับเฉพาะที่บริษัทได้จากการวิจัยและได้ระดับ ที อาร์ เอล แปด สำหรับ Business Model และ Market Model Key Partner หลัก เป็นโรงโม่หิน บริษัทจำกัดปราจีนบุรีเหมืองหิน บริษัทผลิตและจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ผู้รับเหมาสร้างทางขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รัฐบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น Key Activity จะเป็นการทดสอบสมบัติตามมาตรฐานกรมทางหลวง ทดสอบการใช้งานจริง การศึกษาปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ และการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ Key Results จะเป็นกลุ่มของนักวิจัย กลุ่มวิจัย สถาบันร่วมวิจัย และหน่วยงานต่างๆ Cost Structure จะเป็นการลดต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนการดูแลรักษาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนการขนส่งมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Value Proposition จะเป็นสมบัติที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานของกรมทางหลวง ต้นทุนต่ำ มีความสวยงามความแข็งแรง เนื้อแน่นไม่แตกร้าว สะดวกต่อการขนส่ง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก Customer Relationship จะมีการให้คำแนะนำ มีบริการหลังการขาย มีการประกันผลงาน และอาจจะมีส่วนลด Channel จะเป็นการร่วมประมูลการก่อสร้าง ผลิตตามคำสั่งของพาร์ทเนอร์ และเป็นการขายออนไลน์ Customer Segment จะเป็นกลุ่มของธุรกิจคมนาคม โครงสร้างพื้นฐาน ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรม ภาคสังคมสิ่งแวดล้อม หน่วยงานภาครัฐ และประชาชนทั่วไป และในส่วนสุดท้าย พบว่าจะมีรายได้จากการประมูลงานเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ และมีรายได้จากการขายตรงเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบ สำหรับการเชื่อมโยงธุรกิจในโครงการวิจัยครั้งนี้ จะเป็นการใช้โรงโม่หินในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรี ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ที่มีหินฝุ่นเหลือทิ้ง โรงโม่หินจะส่งต่อวัสดุไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญรักษาการโยธา รับเหมาก่อสร้างถนนไร้ทราย โดยใช้คอนกรีตผสมเสร็จสูตรที่ได้จากงานวิจัย หลังจากนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรมทางหลวงชนบท ประกาศจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของห้างหุ้นส่วนจำกัดในการทำธุรกิจ เนื่องจากเป็นถนนสีเขียว คาร์บอนต่ำ และขึ้นบัญชีนวัตกรรมของไทย รายได้จากการจัดจำหน่าย ได้แก่ การประมูลงานก่อสร้าง อปท อบต อบจ สอง การรับเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีต สาม การรับเหมาก่อสร้างลานตากผลผลิตทางการเกษตร สี่ รับจ้างผสมสูตร คอนกรีตผสมเสร็จ ห้า รับเหมาช่วง หก ร่วมทุน ราคาจำหน่าย ห้าร้อย บาทต่อตารางเมตร ที่ความหนา สิบห้า เซนติเมตร แนวทางการวางแผนในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการรับเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตทางหลวงชนบทในจังหวัดสระแก้ว โดยใช้หินฝุ่นแทนทรายทั้งหมด มีมูลค่า สามสิบ ล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นการรับเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตทางหลวงชนบทในจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดปราจีนบุรี โดยใช้หินฝุ่นแทนทรายทั้งหมด มีมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท และในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นการรับเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตทางหลวงชนบท และก่อสร้างอาคารในแถบจังหวัดภาคตะวันออก โดยใช้หินฝุ่นแทนทรายทั้งหมด มีมูลค่ามากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ทีมงานวิจัย ได้แก่ นางสาวสุนทรีพร พุฒตาล นายอภิรักษ์ บุญเกื้อ และที่ปรึกษาโครงการสองท่าน ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประชุม คำพุฒ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ Kiatsuda Somna งบประมาณที่เสนอขอในงานวิจัยครั้งนี้ จะเป็นค่าอุปกรณ์ วัสดุ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และค่าตอบแทน รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สามล้านหกแสนแปดหมื่น บาท การขอรับเงินสนับสนุน จะเป็นเงินอุดหนุนในโครงการแปลงเทคโนโลยีเป็นทุน และมีตัวชี้วัดความสำเร็จ ในเดือนที่ หก ได้ต้นแบบตัวอย่างในห้องปฏิบัติการ และต้นแบบถนนไร้ทราย ในเดือนที่ สิบสอง เป็นผลงานการทดสอบมาตรฐานคุณสมบัติ การทดสอบประสิทธิภาพ และการขอขึ้นบัญชีนวัตกรรมและการทำธุรกิจ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ